แรมโบ้อีสาน เสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ประกาศไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และให้สภาผู้แทนราษฎรเลือกนายกจากบัญชีว่าที่นายกที่มีอยู่ หรือโหวตเพื่อเปิดทางให้มีนายกจากคนนอกบัญชีว่า ตนฟังแนวคิดของนายณัฐวุฒิแล้วก็เศร้าใจที่พยายามทำทุกวิถีทางที่จะล้มรัฐบาลนี้ให้ได้ แต่ในที่สุดก็เข้าอีรอบเดิม อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญ อยากเปลี่ยนนายกให้ได้จนตัวสั่น ใช้ความเพลี่ยงพล้ำจากโควิดมาซ้ำเติมประเทศ โดยหารู้ไม่ว่าความเสียหายเกิดกับคนไทยทุกคน ในสภาวะบ้านเมืองแบบนี้ แทนที่จะเห็นอกเห็นใจประชาชน ช่วยเหลือดูแลประชาชนเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาทำ ใช้มือทำดีกว่าใช้ปากพูด แบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์กว่า เรื่องการบ้านการเมืองขอร้องให้พักไว้ก่อน รอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นกันทั่วโลกก่อน ถึงตอนนั้นอยากจะพูดอะไรก็พูดเลย แต่ขอให้เป็นข้อเท็จจริง ประเภทพูดเปล่าๆ ท่องเป็นบทกลอนในฐานะนักพูดนั้น ประชาชนเขารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว นายเสกสกลกล่าวว่าประสบการณ์ทางการเมืองอย่างนายณัฐวุฒินั้น น่าจะรู้ดีว่าอะไรจริงอะไรเท็จ อย่าได้คะนองปากในช่วงที่ประชาชนกำลังลำบาก นายณัฐวุฒิเองก็รู้ดีว่าโควิดมันรุนแรงและน่ากลัวขนาดไหน เพราะฉะนั้นใช่เวลาที่จะมาแซะกันหรือไม่ ยืนยันว่านายกไม่ท้อและไม่ทิ้งงานที่บริหารอยู่ในขณะนี้แน่นอน ประชาชนกำลังเดือดร้อน ไม่ได้มีเวลามารับฟังเรื่องต่างๆ ที่คนไม่ได้ใช้สมองคิดออกมาพ่นน้ำลายหรอก วันๆคิดแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ จนประชาชนเบื่อหน่ายกันหมดแล้ว ถ้านายณัฐวุฒิหยุดคิดริษยาได้ก็จะเป็นคุณูปการต่อประเทศอย่างมาก โดยนายเสกสกลได้พูดทิ้งท้ายการกระทำของนายณัฐวุฒิว่า คงอยากจะลงถนนให้บ้านเมืองหายนะอีกครั้งหรือไม่ เพราะแกนนำได้รางวัลต่างตอบแทนเป็นรัฐมนตรีถึงสองกระทรวง การลงบนถนนก้าวข้ามศพประชาชนคนเสื้อแดงไปเอาตำแหน่งเสนาบดีใหญ่โต ยังหวังจะใช้แผนเดิมเพื่อจะได้กลับมารับรางวัลตอบแทนอีกใช่ไหม ผมก็อยากบอกว่าประวัติศาสตร์บางครั้งก็ไม่ได้บันทึกซ้ำรอยเสมอไป อย่าคิดว่ามวลชนจะรู้ไม่ทันว่าใครสู้แล้วรวย ใครสู้แล้วได้ดิบได้ดีเอาตัวรอด แต่คนที่เจ็บและชอกช้ำที่สุดคือมวลชนที่ถูกหลอกมาบาดเจ็บล้มตายบนท้องถนน ทอดทิ้งมวลชนอย่างเจ็บปวดหัวใจ ถ้าอยากรู้อะไรดีๆว่าจริงหรือไม่ ให้ไปถามนายสมหวังอัศราศี อดีตเหรัญญิกนปชเอาเอง ถูกกรมสรรพากรเรียกเก็บภาษี ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท จนยอมล้มละลาย สาเหตุเป็นเพราะอะไร
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ